หลายคนเนี่ยวเม้นถามเข้ามาเลยพี่พี่สตัสหายไปไหนหายพี่ผมยังดูไม่จบเลยดูได้ครึ่งเรื่องเองกลัวออกเองนี่แหละเพราะมันมีข้อความแจ้งเตือนมานะมันบอกว่าไอ้ิตัสเนี่ยเขาจะปรับเลทน,นะให้เป็นแอคเคาท์ที่อายุ18บวกขึ้นไปมาดูได้รจริงจริงมันไม่ได้บินแต่เขาจะปรับเลทมันจริงๆมันอุทธรณ์ได้นะมันยื่นให้เขาตรวจสอบได้แต่กูวบบ หลายลองแก้หน่อยสิเออเข้าไปอ่านอะไรอย่างไรเราอยากจะลองแก้ให้มันแบบเป็นเลนวดีโอปกติถ้าคนดูเนี่ยมึงจะรู้มึงจะเห็นเลยมึงเห็นหน้าหมาใช่ไหมเออกูจเจาหน้าหมาได้ไปแปะไว้ที่มึงแบบหุดงุดหงิดใจ <laughs> แล้วมีหน้าหมาบางตลอดเลยคือหน้าหมาเนี่ยเป็นการเซ็นเซอร์ของกูเองอ่ะเป็นการเซ็นเซ,นเซอร์แบบโดอใช้มีมมานะเออให้มันแบบดูแบบดูเหมือนไม่เซนเซอร์อะ่ะดูแบบเป็นมีมตลกตลกอะ่ะเออมันก็ดูแบบดูไม่ขัดตามากใช่ไหมล่ะออกูก็พยายามจะเซ็นเซอร์ฉากล่อแหลมเอาไว้ไงเออมันก็เลยผ่านมาได้ดีดนะแต่มันมาโดนฉากหนึ่งฉากที่กูแบบไม่คิดว่ามันจะโดนฉ <laughs> ากที่กูมองข้ามอะ่ะให้มึงทายเป็นฉากไหนเ <laughs> พราะกูเนี่ยมั่นใจมากกูแปะหน้าหมาทุกฉากเลย <laughs> แบบ เข้าคู่กันนิดเข้าคู่หน่อยกูแปะหน้าหมาหมดเลยแบบมันจะโดนได้ยังไงวะกูแปะไม่ชิดไม่มองไม่เห็นเลยอะแต่ฉากที่มันมาโดนเนี่ยที่มันแจ้งเตือนกูมานะที่ไอ์อัลกอริทึมมันตรวจจับมาแจ้งเตือนกูมาเนี่ยบอกกูว่าเข้าไปดูกูสงสัยมากเลยที่ฉากไปไวสัว์กูจะได้กูว่ากูแปะทุกอันแล้วนะ <m uch ing> มันเป็นฉากตอนประมาณชั่วโมงกว่าชั่วโมง20ชั่วโมง30นี่แหละเป็นตอนที่วันคิดมาดเออใครดูแลจะจําได้วันคิดมาดที่แบบเอามีเรื่องกับไออีมัสซริใช่ไหมล่ะแล้ววันคิดมาัคนก็เริ่มดีกันแล้ว่ แล้วแบบเมจังก็เริ่มจะเปิดใจเริ่มลุกเข้าใส่อยูสุไงเออแล้วตอนนั้นน่ะเมจังมันก็จับมือยูสุมามาจับนมตัวเองใช่ไหมเออฉากนั่นแหละไอ้เหี้ยอะไรวะกูนี่แบบไอ้เหี้ยกูคิดไม่ถึงอ่ะคือจะบผู้ชายไปจับนมผู้หญิงเออยางเงี้ยเอยกูแบบเริ่มคิดละไอ้เหี้ยหรือจับนมไปเปอยเด้อเหียกูเริ่มคิดละไอสัตว์โดนแน่ๆล่อแหลมแต่นี่แบบไอ้เหี้ยแบบ ผู้หญิงกับผู้หญิงแถมใส่เสื้อผ้าด้วยแบบมิดชิดสัดๆใส่ยันคอหอยไอ้ยโดนตอนกูนเห็นแวบ,บแรกนี่กูแบบกูหัวเราะกูหัวเราะด้วยว่ากูจะเซ็นเซอร์อยังไงดีวะเอาหน้าหมามาแปะมันก็แปลกๆอ่ะฉากมันดูไม่ได้หน้าเซนเซอร์เลยมันก็ฉากปกตินี่แหละแค่เหมือนไปจับบนหน้าอ,อกอีกคนแบบไม่ได้จับแบบขยำแนละ้วจับแบบเอามือแปลๆไว้อ่ะเออแ,แต่ก็อา้าวกูก็ หาวิธีเซ็นเซอร์จันได้แต่กูไม่บอกหรอกกูไม่บอกหรอกนะว่ากูเซ็นเซอร์ยังไงตอนนี้กูย้ายคลิปไปแล้วไปลงไว้ช่องหนึ่งเป็นช่องช่องใหม่ด้วยนะตามตามไปดูตามไปกดซับสไครต์ด้วยนะมีี่ว่าช่องแห่งความรับระดับครอสมิคโอ้อย่างเท่หลายคนเริ่มสงสัยแล้วไอ้เฮียพี่มึงหลายช่องแล้วนะเนี่ยช่องเฮียในรักหนาเนี่ย วิธีการดูช่องนะดูง่ายๆช่องแห่งความลับระดับคอสมิกเนี่ยพี่จะลงแบบเป็นช่องเป็นคลิปย่อยๆเออคือมันมีข้อดีข้อเสียอยู่นะการลงคลิปยาวๆแบบเนี้ยคลิปยาวๆแบบที่พี่ชอบลงเนี่ยลงแบบทีหมดเลยหมดเลยหมดเลยเนี่ยข้อเสียคืออย่างไอฉากที่มันโดนเนี่ยไอฉากมือแปะนมเนี่ยมันแค่5วินาทีไอฮี้คลิปแม่งเหลืองทั้งคลิปเลยอีสันห้าวินาทีเห็นไหมอันนี้คือข้อเสียของมันข้อดีคือพวกมึงสบายไงมึงแบบ มันดูคลิปเดียวมันดูง่ายไงไม่ต้องมาหาดูมีคลิปต่อต่อต่อไปไหมพี่ก็เลยเอาไปลงเป็นคลิปซอยสั้นๆคลิปซอยสั้นๆข้อเสียคือมึงดูยากไงมึงต้องกดดูหลายคลิปแต่ข้อดีคือเวลามันโดนเนี่ยกูจะรู้มันโดนจุดไหนมารู้ได้ง่ายแล้วมันก็จะไปแค่ไอ้ส่วนนั้นเออแล้วกูจะแก้แค่ส่วนนั้นไม่ต้องมาแก้ทั้งคลิปเออนี่คือข้อดีเอาพี่ก็เลยสร้างอีกช่องหนึ่งนะเออมันคือช่องเก่าอะไรมันคือช่องเก่าที่กูเปลี่ยนชื่อเป็นช่องใหม่นี่แหละเอาช่องนี้ไว้ลงคลิปย่อยๆถ้าโอยๆมัน แล้วเนี่ยโอ้แล้วกูจะไปรวมเป็นคลิปยาวๆให้มึงในช่องแห่งความลับของจักรวาลน,นะนะ ที่กูย้ายไอ้คัมเบตไปช่องนั้นน่ะกูก็กลัวเหมือนกันเออกูเลยย้ายไปช่องนั้นก่อนเอพอพาะวิวมันยังขึ้นไม่สูงไงให้มันไปโตช่องนั้นด้วยเออนี่คือเหตุผลส่วนซิตัสนี่เป็นเหมือนแบบปฐมบทเลยนะแต่๋ยวกูจะพาพวกมึงแบบเบิกเนตรอะไรแบบนี <c> ้ <oughs> กูจะพาพวกมึงไปแนวที่พวกมึงไม่เคยดูกันมาก่อนนะไปแนวใหม่ๆเออกูก็เลยจะต้องพยายามอศึกษาอัลกอริทึมของยูทูบหน่อยนะ <c oughs> ว่ากนกลัวอะไรมันไม่ชอบอะไรอย่างเนี่ยตอนนี้กูได้ความรู้ด้วไอ้สัต h. เออผู้หญิงจับนมผู้หญิงเนี่ยไม่ได้ no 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 ห้ามห้ามลงยูทูปห้ามลง no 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 ลงไม่ได้โอเคกูรู้แนะล้วรอบหน้ากูจะได้เซ็นเซอร์ถูก